ภาพล่าสุดใหม่ดาวิกานางเอกลูกครึ่ง ถือว่าเป็นนางเอกซุปตาสุดฮอตยุคแห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับสาวใหม่ดาวิกา ช่วงนี้เธอมักจะทำหนุ่มๆใจละลายไม่ไหวแล้ว นับวันยิ่งทวีคูณความสวยแซ่บขึ้นเรื่อยๆ แถมหุ่นก็ยังเป๊ะปังมากขึ้นอีกด้วย สาวๆแอบอิจฉากันหนักมาก สาวใหม่เธอดูแลตัวเองดี มีใบหน้าสวยแถมยังหุ่นเป๊ะปังอีกด้วย แม้ก่อนหน้านี้เธอมักจะโดนบูลลี่เรื่องหุ่นที่ดูอวบอัน แต่มาวันนี้เธอดูแลตัวเองจนกลายมาเป็นสาวสวยหุ่นเป๊ะปังสุดๆ LSL บ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่วายโดนวิจารณ์ว่าครั่งผอม สาวใหม่ก็ไม่ได้สนใจอะไร และหากใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวใหม่ ก็จะเห็นว่าเจ้าตัวออกมาปล่อยทีเด็ดเรื่อยๆ ทำหนุ่มๆใจละลายกันหนักมาก สวยเกินต้าน มองมุมไหนก็ทำใจสั่น ล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของสาวใหม่ เธอก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองในลุคสวยคมมองมุมไหนก็สวยปังไม่ไหวท่ามกลางแฟนๆเข้ามาแขกคอมเมนต์ชมเพียบเลยทีเดียว ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็ดูดีชวนมองมากจริงๆค่ะ